ในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้นะครับผมเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านก็คงจะมองหาสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับตัวเองให้ผลตอบแทนที่สมเหตุสมผลนะครับวันนี้มีแนะนำการลงทุนชนิดหนึ่งนะครับเป็นรูปแบบใหม่ของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เขาใช้ชื่อว่า Investment Property Program ถามว่ามันคืออะไรพูดให้เข้าใจง่ายมันอยู่กึ่งกลางนะครับเป็นไฮบริดลูกผสมระหว่างการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบปกติก็คือการปล่อยห้องเช่าห้องชุดที่คุณจัดการเอาเองหรืออาจจะให้นายหน้าเป็นคนช่วยกับแบบที่2ครับก็คือกองรีทก็คือเอาสินทรัพย์เหล่านี้เข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้มีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นการลงทุน Investment Property นี้จะอยู่กึ่งกลางนั่นหมายความว่าคุณจะมีโฉนดที่ดินสามารถเอาไปค้ำประกันได้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริงและมีคนที่มาช่วยบริการในการขายคนช่วยบริการ after sale service หรือบริการทำทุกอย่างที่ต้องดูแลเกี่ยวกับห้องชุดของคุณนอกจากนี้ครับเขายังมีเรื่องของการแชร์ mutual benefit หรือ mutual agreement ร่วมกัน คือปกติถ้าเกิดเรามีห้องห้องหนึ่งถ้าห้องนั้นว่างไปสมมติว่าปีหนึ่งว่างสัก4เดือนมันก็จะเป็นการสูญเสียความสามารถในการทำรายได้ให้กับคุณหรือว่าบางครั้งห้องของคุณนั้นไม่มีคนเช่าเลย1ปีเป็นต้นแต่อันนี้ครับเขาจะเอาห้องทั้งหมดในโครงการเหล่านั้นมาเฉลี่ยหารเท่ากันสมมติว่ามี100ห้องมีคนเช่าอยู่70ห้องอีก30ห้องนั้นเอามาหารค่าเฉลี่ยแล้วก็แชร์ปันผลซึ่งกันและกัน น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ผมพูดคุยกับบุคคลที่เชี่ยวชาญในด้านนี้และเป็นคนริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเลยในประเทศไทยคุณสิริพงศ์ศรีสว่างวงศ์ครับ Head of Investment Property Program จากบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนลองไปฟังกันครับว่า Investment Property Program นั้นเหมาะสมกับคุณหรือไม่และมันมีจุดแข็งจุดด้อยอย่างไร ให้คุณสิริพงศ์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับว่า Investment Property คืออะไรครับ
Investment Property เนี่ยเป็นโปรแกรมใหม่ของทาง Origin นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสาวกเก่าๆ ที่เคยอกหักหรือว่าบาดเจ็บจากการที่ทำคอนโดปล่อยเช่าเอง
ก็คือการลงทุนในอสังหา
ใช่ คือผมว่ายังไงอสังหาก็เป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนต้องมีเอาไว้อะครับ แล้วก็คอนโดก็เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดแล้วปัจจุบันเนี่ย แล้วจริงๆเนี่ยมันปล่อยเช่าได้ง่ายกว่าพวกที่ดินเปล่าหรือว่าพวกบ้านเช่าอยู่แล้ว ก็เราชวนกลับมา แต่คราวนี้เราชวนกลับมาเนี่ยเราไม่ได้ชวนมาทำเอาคอนโดปล่อยเช่า เราชวนเอาคอนโดมาเข้าโปรแกรมเป็น Service Apartment Service Apartment หมายความว่ายังไงครับ มันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างโรงแรมกับคอนโดทั่วไป
ครับ
ถ้าคอนโดทั่วไปนี่คือปล่อยเช่า โดยปกติก็ปล่อยเช่ากันทั่วไป อันนี้ไม่ต้องอธิบายนะครับ โรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการ season การท่องเที่ยว ขึ้นลงตามการท่องเที่ยว แต่ Service Apartment เนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีมานานแล้วในเมืองไทยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอามาบริการพวกต่างชาติที่มาอยู่แบบ long term target ของแฮมตันเนี่ยของเราเนี่ยก็คือชาวต่างชาติที่มาทำงานในเมืองไทย
ครับ
บริษัทเป็นคนจ่าย ตอนนี้ต้องบอกว่ามีบริษัทเนี่ยจ่ายเงินเป็นค่าเช่าให้กับชาวต่างชาติที่เป็น specialist นะครับ ตัวนี้มีอยู่ระบบภาษีทั้งหมด หมายความว่าทุกคนจะต้องมีระบบภาษีถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นการทำในรูปแบบบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ย target ของ การทำ service apartment เนี่ยไม่เหมือนกับลูกค้าทั่วไปของเราที่เอาคอนโดมาปล่อยเช่าเองเพราะว่าตลาดคนละอันกัน
เข้าใจ
service apartment แพงกว่านะครับค่าเช่าเนี่ยจะทำได้ดีกว่าเพราะว่าไม่ใช่ค่าเช่าห้องอย่างเดียวมันจะมีค่า
อืม Service
service ก็คือไม่ว่าไปปูเตียงมาให้ใหม่เขาเรียกเปลี่ยนผ้าปูไปทำความสะอาดห้อง
อืม อืม อืม
นะครับดูแลมันมีค่าอินเทอร์เน็ตอะไร include ในนั้นนะครับมันจะราคามันก็จะสูงกว่า
ครับ ครับ
target มันต่างกันระหว่างคอนโดทั่วไปกับ service apartment เนี่ยลูกค้าผู้เช่าเนี่ยคนละแบบกัน
นอกจาก target จะต่างแล้วคนที่เป็นคนจ่ายกระเป๋าสตางค์จริงๆก็ต่างด้วยเพราะบางทีอาจจะเป็นบริษัทนั้นที่เป็นคนว่าจ้าง
ก็ต่างด้วย ใช่ใช่ถูกต้อง
คนต่างชาตินักธุรกิจนั้นมาตรงนี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่า
อา
Service Apartment เนี่ยต้องตั้งอยู่ใน location ที่ถูกต้องเท่านั้น
ใช่
ไม่ใช่เหมือนคอนโดทั่วไปจะอยู่ตรงไหนก็ได้ใครจะไปเช่าตรงไหนก็ได้แต่
ครับ
Service Apartment จะต้องอยู่ใน area ที่แบบ prime จริงๆ
อืม
นะครับสมัยก่อนก็ต้องบอกว่าแถวหลังสวนร่วมฤดีหรือหลายๆที่ที่เป็น Service Apartment
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นแบรนด์ต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับหรือแบรนด์ไทยก็จะมีก็คือหมายความว่าเจ้าของทำเองคือ Single Owner เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น Service Apartment ด้วยตัวเองคือกลุ่มจะค่อนข้างเล็กนะครับแต่เป็นกลุ่มที่มี potential คือ Origin เองก็มองว่าโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีโรงแรม Staybridge ทองหล่อซอย 5 เป็นเหมือนโรงแรมกึ่ง Service Apartment เชื่อป่ะครับเราไม่เคยปิดเลยตั้งแต่โควิด
อื
ครับอยู่รอดตลอดนะครับเพราะเรามี
ม
long term ด้วย
เข้าใจคือมีคนที่เป็น Resident Long Term อยู่ด้วย
นะครับเราก็เอาโมเดลพวก ใช่ครับเราก็เอาโมเดลพวกนี้มา apply ลงกับคอนโด
ครับ อืม
จำนวนหนึ่งไปตอบ pain ลูกค้าบางกลุ่มเพื่อให้กลับมาซื้ออสังหาริมทรัพย์
อืม